สวัสดีนะคะ แม่หมอ Spiderwickkk นะคะ กลับมาแล้วอีกครั้งเนาะกับ YouTube หลังจากที่ห่างหายไปนานมากๆเลย แล้วก็มีลูกดวงบางคนเนี่ย ขอว่าให้อัพคลิปดูดวงบ้างสิอะไรอย่างนี้ ซึ่งเราก็เพิ่งมีเวลามาอัดกันจริงๆ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็จะพยายามอัพคลิปลง YouTube เรื่อยๆเนาะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาในหัวข้อ Pick a Card ที่ว่า คุณสำคัญกับเขาแค่ไหนนะคะ ก็ อันนี้ให้เลือกเป็นภาพหน้าไพ่เฉยๆเนาะ ก็ไม่ได้มีความหมายอะไรนะคะ เอามาให้เลือกเฉยๆเนาะ ก็โอเค ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรก ใบที่สองนะคะ และใบที่สามค่ะ เรียงจากขวามือของแม่หมอเนาะ ใบแรก ใบที่สอง ใบที่สามค่ะ โอเค เลือกไพ่แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ โอเค มา เรามาเริ่มกันสำหรับคนที่เลือกหน้าไพ่ใบแรกนะคะว่าเขาคนนั้นเนี่ยที่เราถามถึงเนี่ย คุณเนี่ยสำคัญกับเขามากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเป็น situation ของสถานการณ์ตอนนี้นะคะ และเดี๋ยวเราก็จะมาดูคำตอบกันเลย ขอเปิดสถานการณ์ตอนนี้ก่อนว่ามันแบบเป็นยังไงบ้าง คุณกับเขา โอ๊ะ sorry ค่ะทุกคน ตื่นเต้นไปหน่อย สำหรับใต้ไพ่เนาะ อ่ะ ไพ่เกินหรือเปล่า ถามว่า คุณกับเขาเนี่ย สถานการณ์ situation นะตอนนี้เป็นยังไงอะไรยังไง ไพ่ใบแรกเนาะ ได้ Two of Wands นะคะ ใบที่สอง ได้ Three of Cups เนาะ แล้วก็ Eight of Wands นะคะ Four of Swords แล้วก็ Nine of Wands นั่นเอง ถามว่าสถานการณ์ตอนนี้ situation นะตอนนี้เป็นยังไง ประมาณไหน ตอนนี้เนี่ย เรากับเขาอะยังติดต่อกันอยู่ หรือบางคนเนี่ย อาจจะยังส่องกันทางโลกออนไลน์อยู่ คือตามส่องและรับรู้ข่าวสารของกันและกันอยู่นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเป็นเพื่อนในสังคมเดียวกัน หรือว่าได้แบบทำงานร่วมกัน แต่ก็คือยังเห็นชีวิตเห็นหน้าค่าตากันอยู่นั่นแหละ บางคนนะคะอาจจะติดต่อกันอยู่ อาจจะคุยกัน แต่อาจจะอยู่ห่างกัน อะไรประมาณนี้ ซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าไปเหนื่อยอะไรกันมาในความสัมพันธ์ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยพยายามที่จะอยู่เฉยๆอะ อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แบบปล่อยใจสบายๆ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นในการอยู่นิ่งๆเนี่ยก็ยังคงคิดเรื่องของกันไปกันมา คิดเรื่องกันและกันอยู่นะคะ ซึ่งแบบ ก็ถามว่าไม่ได้มีใครปล่อยวางอะไรขนาดนั้น ในขณะเดียวกันใต้ไพ่สำรับออกมาบอกว่า เอ่อ มีคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยน่าจะเป็นเขานะ ที่ก็ ถ้าความสัมพันธ์เราไม่ชัดเจนอะ เขาอะยังมองหาคนอื่นอยู่นะ แต่ว่า ไม่รู้ว่าเป็นตัวเราหรือเปล่าที่ ค่อนข้างเหนื่อยกับความสัมพันธ์เนี้ย หลายๆคนก็อาจจะเป็น friend zone ก็ได้อะไรอย่างนี้นะคะ เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาเข้าคำถามกันเลยดีกว่า สำหรับ situation เนี่ยถ้าตรงก็ ไปต่อนะคะ แต่ว่าถ้าไม่ตรงเนี่ย ลองเลือกกองใหม่ดูนะคะ หรือว่าใครจะฟังต่อก็ได้เนาะ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มเข้าคำถามกันเลยดีกว่าว่า คุณสำคัญกับเขาแค่ไหน ไพ่ใบแรกมันกระเด้งออกมาเองนะคะ ซึ่งถ้า ไพ่กระเด้งออกมาเอง แม่หมอก็จะ เอาเลย เพราะว่าน้องอยากออก อ่ะไพ่ใบแรกเนาะ เป็นภาพแบบกระรอกเศร้า คือสำหรับเนี้ยมันจะแบบว่า เอ่อ special นิดหน่อยตรงมันจะมีสองใบเป็น happy กับ sad นะคะ ก็คือเป็นภาพกระรอกที่เศร้ากับกระรอกไม่เศร้านั่นแหละ ประมาณนั้น อ่ะไพ่ใบที่สองนะคะ Queen of Swords เนาะ แล้วก็ ไพ่ใบที่สาม Seven of Pentacles นะคะ Six of Pentacles แล้วก็ The Sun Lady Hermit ค่ะ ถามว่า ตัวเราสำคัญกับเขาแค่ไหน มองว่า ตัวเขาอะ มองว่าเราสำคัญแหละ แต่ว่าไม่รู้ทำไมว่าไพ่มันย้อนถามมาว่า ถามตัวเองดีกว่าว่า เราให้ความสำคัญให้ความสำคัญเขามากแค่ไหน เพราะดูเหมือนว่าเขารู้สึกว่าเราเนี่ยค่อนข้างที่จะปิดใจให้เขาพอสมควรเลย เขารู้สึกว่าบางครั้งเราก็ดูแบบเหมือน drama queen อะนึกออกปะแบบพูดก็ไม่ได้แบบเล่าแบบเปิดใจให้เขาขนาดนั้นอะคือหากทะเลาะกันหรือว่า whatever อะไรก็ตามอะตัวเราจะแบบพูดแต่ก็ไม่หมด เขารู้สึกได้ว่ายังมีแบบกำแพงอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็เขารู้สึกว่าตัวเราอะพยายามนะในความสัมพันธ์อะแล้วก็เขารู้สึกว่าเราอะให้เขามากกว่าที่เขาให้เรา แต่เขาก็ไม่รู้ว่าทำไมเราถึงแบบ มันยังดูมีอะไรที่เราปิดใจอยู่อะหรือมีเรื่องอะไรที่เราแบบยังไม่สามารถบอกเขาได้อะนึกออกปะเออ แต่ถ้าถามว่าคุณสำคัญกับเขาแค่ไหนเนี่ย บอกเลยว่าสำคัญมาก เพราะว่ามันขึ้นไพ่ The Sun มาสรุปจบเนาะ ก็คือตัวเราอะค่อนข้างสำคัญกับเขามาก เออ งั้นเรามาดูดีกว่าว่าเพราะอะไร แล้วแบบการที่เราไปแบบ drama queen เล็กๆอย่างเงี้ย อะไรที่ทำให้แบบเขารู้สึกว่าแบบเราสำคัญมากอะอะไรที่ทำให้เราสำคัญกับเขาเหรอ เราน่าจะเป็นคนที่ทำให้เขาอะออกมาจากเรื่องแย่ๆ ออกมาจากเรื่องเดิมๆได้อะ เหมือนเป็นคนที่เขาตามหาอยู่นั่นแหละ อะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาอันเมื่อกี้เลยว่า situation เนี้ยเป็นยังไง ซึ่งอันเนี้ยขึ้นมาใต้สำรับไพ่ตอนที่เราเปิดคำถามที่แล้วกันใช่ไหมว่า ตัวเขาเนี่ย และตัวเราเนี่ย situation อะมันเป็นยังไง ซึ่งมันขึ้นในเนี้ย ซึ่งเมื่อกี้แม่หมออ่านว่าแบบ เออ ตัวเขากำลังตามหามองหาคนอื่นๆอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งมองว่าเนี่ยพอไพ่มันขึ้นมาสรุปอย่างเงี้ย รู้สึกว่าพอมันเป็นอย่างนี้แล้วอะ เหมือนเขาก็ตามหา แล้วเขาก็เจอเรา เนี่ยแหละ อืม เขาเจอเรา แล้วเขาเจอเราแล้ว แล้วเขาก็แสดงออกชัดเจนด้วย เห็นไหม คือมันขึ้นมาติดกันเลยทุกคน คือแล้วมันเป็นไพ่ถ้วยหมดเลยเห็นปะ แปดถ้วย คิงถ้วย อัศวินถ้วย ตัวเขาอ่ะอาจจะยังไม่ได้แสดงออกมากหรือชัดเจนหรือมั่นคงอะไรขนาดนั้น ที่ชัดเจนแน่ๆ คือเขาจีบเรา เขาสนใจเรา เขาชอบเรา แต่เราอ่ะไม่รู้ไงว่าเขาอ่ะทำแบบนี้กับคนอื่นด้วยหรือเปล่า มันทำให้เรารู้สึกว่าแบบ เรารู้สึกแบบ เอ้ย มันจริงปะวะ อะไรเงี้ย เลยทำให้เราดูกล้าๆกลัวๆ เห็นปะ เราเป็นแบบ Queen of Swords อะ เออ แทนที่เราจะแบบว่า ไม่ถือดาบอะ แล้วอุ้มเด็กอย่างเดียว แต่เรากลับถือดาบแล้วอุ้มเด็กด้วย นึกออกปะ เออ มันกลายเป็นว่าทำให้เขารู้สึกว่าเราแบบมีบางอย่างที่แบบดูไม่ไว้ใจเขา ไม่บอกเขาอะไรอย่างเงี้ย อืม นั่นก็มีสาเหตุเนาะ เพราะว่าตัวเขาอะอาจจะดูแบบ ลุคเจ้าชู้ก็ได้ ดูอ่อนโยนไปกับทุกคนเลย หรือ friendly กับทุกคนเลย เราคิดว่าเขาอะไม่ได้ทำแบบนี้แค่เราคนเดียวอะ เราเลยมาดูคำถามนี้ว่า เราอะสำคัญกับเขามากแค่ไหน ซึ่งตอบเลยว่าสำคัญ แต่ว่า ตัวเขาอะอาจจะยังแบบ ไม่ได้เต็มร้อยกับเราอะ ไหนขอขยายหน่อยแบบไพ่ไม่ได้แบบบอกตัวนั้นเลยว่าแบบอะไรที่ทำให้เราสำคัญกับเขา เพราะว่าตัวเราอะคาดเดาไม่ได้ บางครั้งอะเราดูไม่เต็มร้อยกับเขา และเราดูแบบสนใจสิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา เราดูแบบไม่ได้โฟกัสที่เขาคนเดียวอะนึกออกปะ แต่ว่าแบบบางทีเราก็ดูวิ่งตามเขาจนเขารู้สึกว่า เอ๊ะ สรุปเธอจะมาไม้ไหนกันแน่อะ แบบเดี๋ยวบางทีก็แบบให้ความสนใจมากๆ บางทีก็แบบ take care เขามาก วิ่งตามเขามาก ดูชอบเขามาก แต่บางทีก็หายไปเลย เนี่ยจะหายก็หายไปเลย ไปทำอะไรของตัวเองก็แบบหายไปเลย เขาก็ไม่ได้มองว่าเรามีคนอื่นนะ แต่เขาแค่รู้สึกว่าบางครั้งเราดูแบบสวิงจังเลยอะ เออ ยูดูแบบอารมณ์แบบสวิงอะ ถ้าถามว่าสรุปเลยนะว่าถ้าถามว่าเราสำคัญกับเขาแค่ไหน บอกเลยว่า ค่อนข้างเข้าไปอยู่ในหัวเขาแบบบ่อยๆซะมากกว่า เออ เราดูเป็นความสุขให้เขาได้ ในช่วงเวลาหนึ่งสั้นๆ เพราะว่าบางทีเราเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ ด้วยความที่เรายังลังเลอยู่ด้วยหนึ่ง ใช่ นั่นทำให้เขารู้สึกว่า เราก็สำคัญ แต่มันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่ง สุขก็สุขสุด แบบพอเราหายไปเขาแบบก็สับสนสุดๆ แต่ก็ยังไม่ถึงทุกข์นะ แต่ก็มีคิดมากว่า เอ๊ะ เราหายไปไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย เออ ฟีลนี้ อ่ะ ถ้าให้คะแนนความสำคัญเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย มองว่าสัก หกสิบสี่สิบ เราทำให้เขาปวดหัวได้อยู่อะอะ ว่าสรุปจะชอบหรือจะยังไงกันแน่ หรือรักไหม หรือยังไง เธอสนใจเราเปล่า อะไรเงี้ย ประมาณนี้นะคะ คนกองที่หนึ่งเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ สำหรับใครนะคะที่อยากดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์มาได้ที่ Spiderwickkk K สามตัวนะคะ หรือว่าอาจจะดู TikTok ก่อน หรือว่าติดตาม ไอ จี นะคะ เป็น Pick a Card แบบอ่านเนาะ แบบว่า general reading ฉบับสั้นๆ หรือว่าจะดูใน YouTube เอาก็ได้นะคะ เพราะพยายามจะอัพบ่อยๆเนาะ ซึ่งก็จะพยายามสร้างคอนเทนต์ให้ลูกดวงทุกคนนะคะ ก็ทุกอย่างเนี่ย เขียนไปว่า Spiderwickkk สามตัวหมดเลยเนาะ ยกเว้น แฮชแท็ก นะคะ แฮชแท็ก เนี่ยเป็นภาษาไทยเนาะ Spiderwickkk ออ่างสามตัวค่ะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะ ก็ให้ดวงเป็นแค่ guideline เนาะ ดวงสัก เจ็ดสิบ โชคชะตาสัก สามสิบ นะคะ เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเรากำหนดเองได้ค่ะโอเคมา เรามาต่อกันที่คนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ ด้วยคำถามที่ว่าคุณเนี่ยสำคัญกับเขามากแค่ไหน ใดๆเลยขออ่าน situation นิดนึง ว่ามันแบบเป็นประมาณไหนอะไรยังไง ขอแอบส่องสตอรี่หน่อย โอ้ยตื่นเต้นเกิน อ่ะ ใบนี้ออกมาละอ่ะ ไพ่ใบแรกเนาะ เก้าดาบ เก้าเหรียญ เลขเก้าเลยอะ แล้วก็อัศวินไม้ The Emperor นะคะ แล้วก็ Queen of Pentacles เนาะ สำหรับใต้ไพ่เนี่ยก็จะเป็น เจ็ดไม้ ถามว่า situation ตอนนี้เป็นไง เครียดนอนไม่หลับ เรื่องความสัมพันธ์ปวดหัว ต่างคนต่างมีอีโก้ มีศักดิ์ศรีของตัวเอง รู้สึกว่าฉันโสด ฉันทำอะไรก็ได้ รู้สึกว่าคนกองนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะโสด หรือถ้าไม่โสด พูดเลยว่าทำตัวเหมือนโสด เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะ จะพูดว่าตัวใครตัวมันก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีคนหนึ่งในความสัมพันธ์ที่ขยันให้ ขยันแบบใส่ใจ เทคแคร์ แต่ถามว่าขนาดนั้นไหม ก็ไม่ เพราะว่ามันได้ ควีนเหรียญเนาะ ซึ่งนั่นหมายความว่าก็โฟกัสงานระดับหนึ่ง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็โฟกัสเขา ส่วนตัวเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะโฟกัสแต่งาน ค่อนข้างแบบงานเป็นหลัก ความรักเป็นรอง หลักๆก็มีอีโก้บ้าง รู้สึกว่ามีความเป็นผู้นำสูงมาก หัวหน้าครอบครัวสูงมาก อีกคนก็จะยอมกว่า แต่ถามว่าแบบอ่อนแอเลยไหม ก็ไม่ ดูแลตัวเองได้ แต่ว่าแบบรักที่จะให้เขา ชอบเขา อะไรอย่างนี้ ซึ่งความสัมพันธ์เนี้ย ไม่ว่าจะคบกัน หรือแต่งงานกันแล้ว ความสัมพันธ์มันจะเหมือนเป็นคนคุยกันตลอดเวลา คือ mind game ตลอดเวลา บางครั้งการจะชวนไปไหนหรือว่าทำอะไรก็ตาม จะรู้สึกว่าต้องพยายามตลอดเวลา เหมือนจะต้องคิดตลอดเวลา แบบไม่ชวนแบบสบายๆ เหมือนแบบ มีไม่ตอบบ้างอะไรเงี้ย แบบคู่นี้คือชอบเล่นเกมอะ อะ แค่นี้ เออ คู่เนี้ยชอบเล่นเกม ทำให้บางทีเราสงสัยตัวเขาว่า เอ๊ะ มาทำตัวเหมือนโสดปะวะ หรือว่ามันยังไงปะวะ อะไรเงี้ย ฟีลนี้ ซับซ้อนนิดนึงคู่นี้ อ่ะ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าแบบว่า คุณเนี่ยสำคัญกับเขามากแค่ไหน ทุกคนนี่แบบไพ่ใหม่เราเลยนะ อย่าลืมไปดูรีวิวได้นะคะ ไพ่ใหม่ก็มีแรนดอมคลิปเนาะ เป็นแบบว่าอ่านไพ่เบาๆท้ายคลิป อ่ะ คุณสำคัญกับเขาแค่ไหน อ่ะ ออกมาสองใบ อุ๊ย ได้เหมือนกองที่แล้วเลย กรีดแล้วสับแล้วนะ มันออกมาเองอะ เอาในกรณีของคนโสดก่อนเนาะ โสดมีคนคุย เป็นคนคุยกันอะไรเงี้ย แอบชอบหรือกรุบกริบอะไรต่างๆ ถามว่าสำคัญกับเขาแค่ไหน ห้าสิบห้าสิบแล้วกัน คือเขามีก็ได้ไม่มีก็ได้ อย่างที่บอกคือเขามีความแบบทำตัวเหมือนโสด ก็โสดจริงๆนั่นแหละ ถ้าสถานะคลุมเครือ ก็กึ่งโสดอยู่ดี ซึ่ง เขาค่อนข้างห่วงความโสด ห่วง safe zone ตัวเอง และมีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ ซึ่งเขาจะรู้สึกว่าเขาสนใจอะไรใหม่ๆตลอดเวลา เขาชอบที่จะนับหนึ่งไปเรื่อยๆอะนึกออกปะ เขารู้สึกว่าการได้ศึกษาใครหลายๆคนน่ะ มันเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับเขา แล้วดีไม่ดีคนที่มาถามถึงอะ ไม่ได้มีแค่เราคนเดียวด้วย เพราะว่ามันขึ้น สามถ้วยขึ้นมา บวกกับ หนึ่งไม้นะคะ ซึ่งมองว่า ถ้าเป็นคนคุยอะ มองว่าตัวเขาอะ อาจจะไม่โสด หรืออาจจะมีมากกว่าเรา คือเป็นคนคุยเยอะอะ เนี่ย เจ็ดถ้วยก็แล้ว สามถ้วยก็มา ก็ confirm เลยว่าคนเนี้ยไม่ได้คุยกับเราแค่คนเดียว ไม่ได้สนใจเราแค่คนเดียว เขามีคนอื่นด้วย ถามว่า เราสำคัญขนาดนั้นไหม ไม่ ไม่บอกอาจจะตอบแรงไปนิดนึงนะ แต่ว่าให้เปอร์เซ็นต์ละกัน ให้เป็นเปอร์เซ็นต์ละกัน <laughs> เจ็บน้อยลงหรือเปล่าไม่รู้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เราสำคัญสำหรับเขา อะไรเงี้ย อืม คนคุยอะนะ มาต่อกันที่คนมีแฟนบ้าง ที่เป็นแฟนกันแต่งงานกันอะไรเงี้ย คือตอนนี้เหมือนเขาแบ่งเวลาไปให้กับ ความสนใจเขาอะ ที่ไม่ใช่เรา อาจจะเป็นงาน แล้วก็อาจจะไม่ใช่คนอื่น ซึ่งไปเช็คก็ได้ว่าตัวเขาเนี่ย มีใครหรือเปล่า แต่ว่ามองว่าถ้าคนมีแฟนอะไม่ได้เห็นแบบเรื่องมือที่สามหรืออะไร แต่เห็นถึงความติดเพื่อน แล้วก็ตัวเลือกต่างๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความสนใจเขาอะงานอดิเรกเกมกีฬาเพื่อน whatever อะไรก็ตามแต่ เขาค่อนข้างที่จะห่วง space ตัวเอง คือคู่เนี้ยถ้าคบกันอะควรมีระยะ ควรให้ space กันมากๆ อีกฝ่ายอาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง นั่นทำให้เขารู้สึกว่าบางเวลาเราก็สำคัญ บางเวลาเขาก็ต้องการที่จะอยู่กับตัวเองนึกออกไหม ซึ่งถ้าถามว่าคนที่มีแฟนเนี่ยเราสำคัญแค่ไหนสำหรับเขา มองว่าบางเวลาก็สำคัญ บางเวลาเขาก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้อะที่เขาจะอยากอยู่กับแฟน เขายังอยากอยู่กับตัวเองก่อน อยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ย อืม ซึ่งถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คงเรียกว่า ห้าสิบห้าสิบ ได้มั้ง ก็ประมาณว่าขาดไม่ได้เหมือนกันอะ เออ เป็นอะไรที่ขาดเราไม่ได้นะ แล้วก็ขาดเพื่อนขาดงานอดิเรกไม่ได้เหมือนกัน คือถ้าให้เลือกอะ ก็เลือกไม่ได้ต้องมีทั้งสองอย่าง ประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ Spiderwickkk สามตัวได้นะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะช่องทาง TikTok หรือว่า Instagram Facebook อะไรก็ตามแต่ Spiderwickkk สามตัวนะคะ ส่วน แฮชแท็ก เนี่ย อย่าลืมไปรีวิวแม่หมอใน Twitter นะ ก็เป็น Spiderwickkk สามตัวไหม ไม่ ไม่ใช่ K สามตัว ออ่างสามตัวเป็นภาษาไทย เออ โอเค ส่วนวันนี้ก็ดูเพื่อเป็น guideline เนาะ อย่านำไปตัดสินอะไรขนาดนั้น เพราะว่าดวงชะตาเนี่ยเป็นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของชีวิตนะคะ ทุกอย่างขึ้นกับการกระทำของเรา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเรากำหนดเองได้ค่ะอะค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเริ่มกันที่กองที่สามเลยเนาะ ก็มาดู situation กันเลยนะคะว่าคุณกับเขาเนี่ยอยู่ใน situation ไหนณตอนนี้นะคะ King of Swords นะคะ แล้วก็ Three of Swords Five of Swords นะคะ แล้วก็ Nine of Cups นะคะ แล้วก็ The Empress นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าคนกองสามเนี่ย กว่าจะได้อัดคลิปเนี่ย คืออัดไปทั้งหมดสามรอบ เพราะว่าโทรศัพท์ตัดนะคะ คลิปตัดตลอดเลยเนาะ อันนี้ก็คือรอบที่สามแล้ว ก็คือไม่รู้มีปัญหาอะไร แต่ว่าอะไพ่ใบแรก ก็คือได้ไพ่ดาบหมดเลยสามใบนะคะ แล้วก็ Nine of Cups เนาะ แล้วก็ The The Empress นะคะ พลังงานใต้ไพ่เนาะ Ten of Cups นะคะ อ่า คนส่วนใหญ่ที่เลือกกองที่สามเนี่ยไพ่กองที่สามเนี่ย มองว่ามีสถานะที่มั่นคงกันแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นแฟนสามีภรรยากัน แต่ว่าทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า มีเรื่องนอกใจเข้ามาไหม หรือว่าบุคคลที่สามหรือว่าสิ่งที่สามที่เข้ามาเป็นปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนมีปากเสียงกันหรือเปล่า แล้วก็มีอีโก้ใส่กันด้วยนะ อ่าทีนี้เนี่ยถามว่าพอเรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย แต่ว่าสิ่งที่ทั้งคู่แสดงออกมาก็คือทำเหมือนว่ามันไม่เกิดอะไรขึ้น พยายามทำให้มันปกติที่สุด ทางฝั่งนู้นหรือฝั่งที่เป็นผู้ชายเนี่ยเหมือนพยายามง้อนะ แต่ว่า สิ่งที่เห็นอะมีสองกรณีนะ มีสองเรื่องก็คือกรณีแรกเนี่ย ผู้ชายอะพยายามง้อผู้หญิง ไม่รู้ว่าใครที่ไปนอกใจมา แต่ว่าทางฝั่งที่นอกใจเนี่ย หรือว่ามี เอ่อการนำเรื่องบุคคลที่สามขึ้นมา หรือว่าเรื่อง สิ่งที่สามเข้ามาให้เป็นปัจจัยในการแบบว่ามีปากเสียงกันเนี่ย ก็คือฝ่ายง้อ อีกกรณีหนึ่งก็คือ ทางฝั่งนู้นนั่นแหละที่ไม่ใช่ฝั่งคุณอะเขานำเรื่องพวกนี้เข้ามา แต่ว่าคนที่ง้ออะเป็นคุณ ทั้งๆที่คุณไม่จำเป็นต้องง้อ ซึ่งคุณไม่ผิดอะไรเลย แต่ว่ามันกลายเป็นคุณซะงั้นที่เป็นฝ่ายง้อ แล้วเหมือนตัวฝั่งนั้นเนี่ย ก็ ยังตัดไม่ขาดอีกคนด้วย นะคะไหนขอดูในเอาคำหน่อยซิว่ามันคืออะไร อ่ะจริงๆด้วยก็ยังติดต่อสื่อสารกันอยู่ ถ้าใครสงสัยหรือว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ก็ดูต่อ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ ให้ไปเลือกกองอื่นหรือว่าปัดทิ้งไปดูคลิปอื่นเลยนะคะ ก็ ประมาณนี้ situation อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดต่อกันว่าแบบเราสถานการณ์มันตึงเครียดขนาดนี้เนี่ย แล้วตัวเขาเนี่ย มองว่าแบบเราสำคัญกับเขาแค่ไหน แปดดาบนะคะวิได้คิงดาบอีกแล้ว วิพลังงานใต้ไพ่เลยเมื่อกี้ Ten of Cups เนาะแล้วก็ Eight of Swords นะคะ แล้วก็กระรอก Happy กระรอกเนาะ อ่ะ พลังงานใต้ไพ่นะคะ เป็น Seven of Pentacles เนาะ ถามว่าคุณสำคัญกับเขาแค่ไหน มองว่าเป็น ความสำคัญที่ มัน คงตัวแล้วอะนึกออกปะคือมันเป็นครอบครัวกันแล้วอะ คือ มันมั่นคงแล้ว มันเหมือนเป็นบ้านให้กันแล้ว อันนี้แหละคือความสำคัญของเรา หลายๆอย่างมันเริ่มต้นมาด้วยกัน มันถึงจุดที่ควรจะ happy ได้แล้ว แต่ว่าไม่รู้อะไรที่ทำให้แบบ มันเกิดแปดดาบขึ้นมา ก็อาจจะเป็นปัญหาพวกนั้น ซึ่งมันยังอยู่ตรงนี้ ซึ่งตอนเนี้ย ณ ตอนนี้นะ ต้องบอกเลยว่าเขาอะยังไม่ได้เห็นถึงความสำคัญของเราหรอก แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาขาด สิ่งสำคัญเหล่านี้ไปอะเขาจะกลับมามองทันที แล้วเขาจะกลับมาพยายามใหม่ทันที นี่ไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณไปเลิกกับเขานะคะ แต่ว่า อันเนี้ยเป็นอ่านตามไพ่เนาะ ซึ่งมันก็เป็นประมาณนั้น ถ้าแต่ถ้าถามว่าตอนนี้สำคัญ รวมๆเนี่ยสำคัญสำหรับเขาไหมสำคัญนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นพวกประเภทที่ตอนนี้ยังไม่เห็นค่า แต่ถ้าตอนหายไปอ่ะจะรู้สึกถึงมันมากขึ้น แต่ไม่ได้แปลว่าตอนนี้คือไม่ได้เห็นค่าเนอะปะแต่แค่แบบว่าไม่ได้รักษาให้มันดี มันก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่เห็นน่ะ เออ ประมาณนี้ โอเค สรุปก็คือถ้าถามว่าเราสำคัญกับเขาขนาดไหน ก็ถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่ง ในอนาคตก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะ ก็อยู่ที่เราตัดสินใจนะคะ ซึ่งดูดวงเนี่ยก็ดูเป็น guideline เนาะ ก็อย่านำมาตัดสินอะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันก็เป็นแค่ไพ่อะเนาะ แบบว่าดูเพื่อแนะนำแนวทางการใช้ชีวิตพอนะคะ เพราะว่าดวงเนี่ยเป็นแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็คือการกระทำของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะ reaction ไปแบบไหน หรือว่าโชคชะตาเราจะเป็นยังไงนะคะ เราสามารถเลือกได้เองทั้งหมดค่ะ ก็ วันนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์ spiderwickkk สามตัวค่ะ หรือใครที่สนใจผลงานต่างๆก็ spiderwickkk สามตัวเช่นกันนะคะ ทั้ง ไอ จี Facebook Instagram แล้วก็ YouTube ช่องนี้เลยนะคะ TikTok ด้วย โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ